ทำการเกษตรได้เลยเนาะเธอเนาะพอไหมเนาะ
ได้ ไม่ค่อยอดอยากดอกเจ้เพราะว่าเห็นเขาว่าเขาปลูกผักเข้าเข้าตลาดนะ
เนาะ พูดถึงเนาะ อืม
ที่ว่าปลูกผักปลูกอะไรเข้าตลาดนะ
แน่ดูอ่ะเนาะ พูดถึงก็น่าอยู่นะเห็นไหมเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทางมานี่ บ้านอะไรเขาอะ
บ้านจรัส นี่แหละบ้านโอบ้านโอทลัน บ้านโอทลัน บ้านสะพานแล้วก็บ้านโอทลัน นี่อันนี้จะเป็นเขตของกัมพูชา
นายนู่น
อืมนี่นี่ข้ามเขาลูกนี้แหละอ่า
โน่นน่ะเขาโน่นน่ะ
เจ๊เคยไปช่องสงามไหม
ไปสิ
อ๋อโอเค
ไปส่งของสงาม
โอ้
ฉันเข้าไปในเขมรเลยนะ
ย หลวงพ่อพระศิวลีเออเออเออแต่มันเป็นป่าป่านะมันเป็นป่าป่า
ใช่ ที่ไอ้อะไรปอยเวงอะไรเขาน่ะ
อ่า พระพุทธวิสุทธิคุณในแกะด้วยหินนะนี่เจ้นี่เห็นหินนะนี่ เขาแกะเอาหินมาแกะไม่ใช่ปูนนะ
สวยเนาะ
ใช่ อันนี้ตรงที่หลวงพ่อเทศนาตรงนี้เห็นไหม
อืม
ขึ้นเทศตรงนี้เลย
ไหน
นี่ไง
เนี่ย
เออตรงพระขึ้นเทศ
หลวงพ่อเหรอ
อืมใช่
อ๋อนี่ไงเขาเพิ่งสร้างตอนฉันมาเขายังไม่สร้าง
โอ้ยสวยจังเลยเจ๊เนาะ
เนาะ
สวยมากเลยนะ
เนี่ยเขาสร้าง
โอ้ยสสร้างครอบพระองค์ใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่ สร้างศาลาอยู่ที่นี่ไงที่บอกว่าเปิดอ่ะ เนี่ยเปิดที่นี่แหละ
อ๋อเราสร้างให้ทันในหลวงหรือเปล่า
นะ
ในหลวงจะมานี่นะไหมไม่มาแต่วัดวิสุทธิ
ใช่ ไม่เขาจะต้องมาที่นี่
เราก็ไม่รู้
เออเขาต้องมาเปิดที่นี่แหละ
สวยมากเจ๊
ได้ยินข่าว ได้ยินข่าวว่าท่านจะมาเปิดในนี่แหละเสร็จเนี่ยศาลานี่แหละ ในหลวงก็ให้สร้างนี่นะเธอ
อืม
และผ้าหน้าปก
ไปอยู่ข้างในนั่นแหละ
โอ้ล็อกรถแล้วเนาะเมื่อกี้
อืมไม่มีใครเปิดดอก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาโอ้ ภูศาลา กลายเป็นที่สำคัญเลยนะนี่ กลายเป็นสถานที่สำคัญเลย
นี่แหละเนี่ยได้หลวงให้สร้าง
จะเดินไปหนีข่าวหรือว่า แต่หลวงปู่บอกว่าหาที่ นั่นไว้อะตรงนั้น น่าจะข้ามฝั่งนี้ เนี่ย ฝั่งนู้นนั่นแหละใช่ตรงนั้นเป็นอ่าง อืมก็ข้ามเขา
โอ้ฝนตกนะนั่นนะ
ฝนตกแน่นอนฝนตกไหลวันนี้
ขาวๆนะ
เป็นพระจริงก็ตอนนั้น
สวยงามมากนะ
ตอนเย็นเย็นจะเย็นมาก
เย็นมีเก้าอี้มานั่งอยู่ตรงนี้ลมพัดจน
ใช่ อืมนั่งสมาธิ
ใหญ่นะเธอนี่
ก็เขาบอกยังทำเสร็จแล้วนี่หว่า
ตอนฉันมายังไม่ได้สร้างเลยนี่เพิ่งจะสร้าง นี่พระนักปก
รอติดตั้ง